หนุ่มสุดเซ็ง ขี่มาเจอถนนดาวอังคาร ของเสียหายนับแสน รถตามมาพังเละอีก ยี่สิบ คัน เป็นอีกเรื่องราวที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้เผยแพร่เรื่องราวที่ต้องเจอบนท้องถนน ตามมาด้วยความเสียหายแบบที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น โดยได้ระบุว่า เมื่อวานเดินทางจากพัทยาไปทำงานที่ลพบุรี ผ่านเส้นทาง นย สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทางหลวงชนบท กม สามสิบ ฉะเชิงเทรานครนายกเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาที เจอหลุมลึก ยี่สิบหก เซนติเมตร ที่เลนขวา โดยไม่มีป้ายเตือน หรือสัญญาณไฟ รถเสียหลักแต่ไม่ล้ม ทำให้กล่องสัมภาระหลุด กระเป๋ากล้องกระเด็นกระจายมาก ระหว่างที่จอดรถหาของที่ตก มีรถยนต์หลายคัน เกิดเหตุเช่นเดียวกันไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คัน กันชนหน้ากระจุยกระจายมากเต็มถนนไปหมด มีรถเก๋งจอดพังอยู่สองคัน คันหน้าหม้อน้ำแตก อีกคันหนักกว่า ล้อหน้าแตกสองข้างปีนข้ามเกาะกลางชนต้นไม้หายไปทั้งต้น รถไปอยู่อีกฝั่ง เราต้องเอารถจอดข้างทางเดินหาเก็บของอยู่พักใหญ่ โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง แจ้งเหตุ ตำรวจมาตรวจที่เกิดเหตุ เดินทางลงบันทึกประจำวันที่สน.บางน้ำเปรี้ยว ร้อยเวรก็ให้คำแนะนำกันไป จากที่ทราบเส้นทางนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบท เบื้องต้นมีเจ้าหน้าที่แจ้ง ให้แจ้งเรื่องเข้าไปที่สาย หนึ่งหนึ่งสี่หก แต่เมื่อวานวันเสาร์ เราโทรไปรอสายนาน ไม่มีคนรับตอนนี้เราอยู่ระหว่างนำบันทึกประจำวันไปยื่นเรื่องร้องเรียนค่าเสียหายกับกรมทางหลวงชนบท มูลค่าความเสียหายหลักแสน กระเป๋ากล้องในนั้นมีกล้องสองตัว เลนส์สามอัน โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง อัปเดตตอนนี้ให้ข้อมูลความเสียหายกับทางเจ้าหน้าที่ทางหลวงชนบทไปแล้ว เจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะติดต่อไปยังผู้รับจ้างต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ